หลังจากที่เราถ่ายรูปกันมาเยอะแล้วนะครับ เราก็อาจจะอยากปรับแต่งภาพบ้างนะครับ โดยการเปลี่ยนโหมดสีหรือว่าปรับแสงปรับอะไรต่างๆนะครับ หรือว่าเล่นเทคนิคที่สูงขึ้นไปเช่น HDR เนี่ย เราก็จำเป็นที่จะต้องไปใช้ โปรแกรม process ภาพนะครับ เช่นPhotoshop Lightroom อะไรพวกนี้นะฮะสำหรับของ Fuji เองเนี่ยก็จะมีโปรแกรมที่เป็นฟรีดาวน์โหลด สามารถเข้าไปดาวน์โหลดมาใช้ได้ไม่เสียตังค์นะครับ แล้วก็รองรับ Color Mode ของกล้อง Fuji จะจัดการได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าความสามารถอาจจะไม่ได้เยอะมากแบบ Photoshop นะครับ ก็คือโปรแกรม RAW Converter EX 2.0 นะครับ ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดที่เว็บไซต์ของ Fuji ได้เลยนะฮะ การใช้งานก็ง่ายๆนะครับ มาถึงก็คือเราเข้าไปเปิดไฟล์ก่อนที่เราต้องการนะครับ หรือจะเปิดลักษณะเป็นแคตตาล็อกก็ Open Folder ก็ได้นะครับ แล้วก็มา Open Folder อันนี้ก็จะเห็นรูปที่เราก็ไปเลือกโฟลเดอร์ที่เราเก็บภาพเอาไว้นะมันก็จะอ่านรูปทั้งหมดในโฟลเดอร์ ก็จะดูเป็นลักษณะ thumbnail ก็ได้ นะครับ อันนี้หรือว่าจะดูเป็น ภาพขยาย นะครับ หรือว่าดูเป็นภาพเดี่ยวๆก็ได้นะฮะสมมติผมดูเป็น thumbnail นะฮะโอเค ผมจะเข้าไปเปิด โฟลเดอร์ที่ผมใส่รูปเอาไว้นะครับสำหรับเป็นตัวอย่างในการ convert นะฮะเรามาดูภาพนี้นะครับ เราจะเห็นว่าภาพเนี่ยมีสีค่อนข้างผิดเพี้ยนนะครับ นิดหน่อยคือมันออกสีน้ำเงิน แล้วก็สีจัดไปนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าอันนี้เนี่ยผมตั้งเป็น เคลวิน white balance เป็นเคลวินนะครับ แล้วก็ตัว สีในภาพนะครับมันเป็นร่มเงาแล้วสีก็ค่อนข้างแดงนะครับ สีมันจะมั่วหน่อย นะเพราะฉะนั้นก็จะทำการปรับแต่งภาพ อันนี้ นะ เรามาดูว่าเราจะปรับแต่ง มีฟังก์ชันอะไรให้เราเล่นบ้างนะครับทำอะไรบ้าง ตอนแรกสิ่งที่เราต้องทำนะครับ คือการมาเลือกโหมดสีของ ภาพที่เราต้องการนะอันนี้ก็จะเหมือนโหมดสีอยู่ในกล้องเห็นไหมครับ ก็จะมี across มี classic chrome มีอะไรต่างๆสมมุติภาพคนนะครับ ผมเป็นเลือกเป็น Pro Next High Pro Next Standard ดีกว่านะครับ นุ่มๆหน่อย โอเค ผมก็เลือก Pro Next Standard หลังจากนั้นเนี่ยผมจะมาแก้สีนะครับ เวลาเราเลือกอะไรเราเลือกที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะมาเลือกนี้ก็ได้เขาก็จะขยาย คำสั่งชุดคำสั่งมาที่ด้านล่างนะครับ เราปรับสีแล้วนะครับ ต่อมาผมจะปรับ white balance นิดหนึ่งนะครับ White Balance เนี่ยเราก็จะปรับได้ตาม การใช้วิธีการสไลด์ก็ได้นะครับ สไลด์แล้วปรับเฉดสีนะครับ อันนี้ก็จะมีเฉดสีให้เราเลือกนะมีเฉดสีรวมกับเฉดสีเฉพาะส่วนมืดนะครับ หรือว่าเราจะใช้ตัว Balance Tool ตัวนี้ก็ได้เป็น Eyedropper ถ้าอันนี้เป็น Gray Balance Tool นะครับ เราก็ไปเลือกตรงส่วนที่เป็นสีเทาของภาพนะฮะ แต่ต้องเป็นสีเทานะครับห้ามไปเลือกสีอื่น ถ้าเลือกสีอื่นมันจะเพี้ยนนะครับ เช่นสมมุติว่าเรามาเลือกตรงสีแดงอย่างเงี้ยนะครับ มันจะสีฟ้าทั้งภาพเลย เพราะมันจะแก้แดงนะครับ ก็ใส่สีฟ้านั้นต้องไปคลิกในส่วนที่เป็นสีขาว หรือสีเทาในภาพ โอเคนะครับ อันนี้ผมไปคลิกที่สีเทาของตัวอาคารนะครับ หรือมีอีกอันนึงที่เล่นได้ก็คือตัวนี้นะครับ คือ color skin tone ก็คือไปคลิกในส่วนของสีผิวนะครับ ก็จะปรับสีผิวทั้งความสว่างแล้วก็ สีสันด้วยนะครับ เห็นไหมฮะอันนี้ จากนั้นเราก็จะมาที่ตัวนี้ครับตัวอันนี้ ตัวความสว่างของภาพนะครับ ก็มาปรับแต่งความสว่างภาพอีกทีหนึ่งนะฮะสมมุติว่าอันนี้ผมบวก 0.3 นะครับ ให้ภาพสว่างขึ้นนิดหนึ่ง นะจะใช้วิธีสไลด์ก็ได้นะครับ หรือใช้วิธีป้อนค่าก็ได้นะ โอเคนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นคำสั่ง sharpness นะครับกับ noise reduction ว่าเราต้องการทำอะไรนะครับ เช่นภาพนี้ผมต้องการเป็นธรรมชาตินะครับ neutral file ถ้า ISO ก็ไปลบ noise ก็ได้นะครับ อันนี้จะสามารถปรับแต่งได้ เรามาดูชุดคำสั่งด้านล่างนะครับ จะมีชุดคำสั่งให้เลือก อันนี้จะเป็นการดูค่า histogram ของภาพนะครับว่า histogram เป็นยังไง อันนี้มีพูดไปแล้วนะครับใน basic ตอนก่อนเรื่อง histogram อันนี้ดู image property นะครับ ดูค่าการถ่ายภาพว่าข้อมูลการถ่ายเป็นยังไงนะ อันที่ 3 นะครับก็อันนี้คือการปรับ white balance ว่าต้องการให้ balance ของภาพเนี่ยไปออกไปทางเฉดไหนนะครับ เช่นสมมติว่าผมต้องการให้มันออกไปทางเนี่ยถ้าเราปรับแต่ถ้าเราปรับมากสีมันจะเพี้ยนนะครับ อันนี้ นะปรับไปทางไหนมันก็จะออกเฉดนะ อันนี้เล่นแบบเวลาถ่ายภาพพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกน่าจะสนุกนะครับ อันนี้ผม ไม่ได้ปรับอะไรนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ใช้ตัว eyedropper ปรับไปเรียบร้อยแล้ว ต่อมา นะ ผมปรับมาที่0นะครับ โอเค ต่อมา ตัว อันที่ 4 นะครับ ก็คือตัว Curve Curve อันนี้เราน่าจะคุ้นเคยกันดีแล้วนะครับ กับการใช้งานใน Lightroom กับ Photoshop นะครับ ทุกโปรแกรมต้องมี Curve ให้ใช้หมดนะอันนี้ผมเพิ่ม Contrast มานิดนึง ก็ปรับ Curve อันนี้น่าจะคุ้นเคยกันดี ต่อมาก็คือตัว Highlight Controller นะครับ ก็ปรับสีส่วน Highlight แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือตัวนี้ครับ มันมี ตัว Dynamic Range ให้เราเลือกนะครับ Dynamic Range ก็จะเป็นการดึงรายละเอียดส่วนสว่างนะสมมุติว่าผมดึงไปที่2 stop นะครับ 2 EV มันจะดึงได้สูงสุดใน 6 นะครับ แต่ว่าใช้งานจริงๆ work จริงๆก็ประมาณ 3 นะครับ ก็จะดึงรายละเอียดส่วนสว่างให้กลับลงมาหน่อยหนึ่ง นะ อีกอันหนึ่งที่ผมชอบมากเลยสำหรับโปรแกรม Silk ก็คือตัว Fine Color Control นะครับ เวลาเราจะเห็นว่า เวลาเราเอาเมาส์นะครับมาที่ตรงไหนของภาพเนี่ยมันจะบอกเฉด ของสีที่อยู่ณขณะนั้นนะครับ ที่เราเอาเมาส์ใส่เข้าไป อย่างภาพนี้เนี่ย ผมต้องการปรับ สี ผิวนะครับ ให้นุ่มลงนะครับ ผมก็มาเลือกโทนเฉดสีผิว ให้มันซีดลงนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เฉดสีผิวจะอยู่น้ำตาลทางด้านนี้นะครับ ส่วนเฉดสีเสื้อนะครับ เป็นเฉดแดง อันนี้ผมจะปรับให้ saturate เพิ่มขึ้น นะฮะ ซึ่งเราสามารถให้มันออกไปได้นะครับ ว่าจะออกสีส้มออกไปทางเฉดม่วง หรือว่าไปตรงๆก็เป็นแดงสดๆเลย นะครับ ดึงได้นะฮะ อันนี้เราจะได้สีผิวที่นุ่มนวลนะครับ สีผิวที่ไม่จัดจ้านแต่สีเสื้อนี่จัดเปี้ยเลย นี่คือข้อดีของ Silk Pic นะครับ โอเค ต่อมาก็คือ คำสั่งแก้ Lens Aberration นะครับ ก็เป็นคำสั่งที่เอาไว้แก้ พวก Vignette นะครับ Distortion กับความคลาดสี Chromatic Aberration นะครับ อันนี้ ผมไม่แก้อะไรนะครับ มันค่อนข้างดีอยู่แล้ว แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือตัวแก้ตัว perspective นะฮะ สามารถที่จะหมุนภาพแล้วก็แก้ perspective ให้ ลู่ขึ้นลู่ลงนะครับทางนี้ได้ ปรับมุมลองเล่นดูได้นะครับ เวลาคนสำหรับชอบถ่าย interior ก็คล้ายๆใน Photoshop นะครับ พอผมปรับภาพเสร็จแล้วนะครับ ผมจะสั่ง convert file ผมก็มาที่ development นะครับ มันจะมีทำ batch process ได้นะ อันนี้ผมรูปเดียวก็จะเป็น one scene develop เราจะเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ setting เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเซฟภาพเนี่ยเป็นอะไรนะครับ เช่นไฟล์ TIFF หรือ JPEG นะครับ JPEG ระดับ Quality ไหน นะฮะ ซึ่งเราสามารถปรับที่ตรงนี้นะครับ ตั้งระดับ Quality ของภาพ นะ ผมจะเซฟเป็น TIFF นะครับ ซึ่ง TIFF เนี่ยสามารถเป็น TIFF 16 บิตได้ด้วยนะครับวันนี้ผมจะเซฟเป็นตัวคุณภาพสูงสุดคือเป็น TIFF 16 บิตนะครับ ส่วนขนาดภาพอันนี้ก็จะเป็นปกติ นะครับของ 24 ล้านของกล้องอยู่แล้ว นะ อันนี้สั่ง sharpness เพิ่มขึ้นได้ด้วยนะครับ แต่ว่าผมจะไม่สั่งนะครับ แล้วก็สั่ง develop ก็คือการเซฟภาพ โอเค เรียบร้อยนะครับ ภาพที่ได้ นะ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นภาพที่จากกล้องนะครับ อันนี้ภาพที่เรา convert ได้เมื่อกี้นี้นะฮะ ก็จะ white balance ต่างกันนะครับ สีสันยังจัดจ้าน สีผิวนุ่มนวลนะครับ สีสันจัดจ้าน อันนี้นะคือภาพจากตัวกล้องนะครับ เป็นโหมด Velvia แล้วก็อันนี้เป็นภาพที่ convert นะครับ ปรับสีผิวให้นุ่มนวลลงหน่อย ลองเล่นดูนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าลองมาดูว่าเราจะปรับภาพ อะไรกันได้บ้างนะครับ ลองดึง Highlight Shadow ปรับ Sharpness กันดูนะครับ แล้วก็ ผมจะลองเล่นซื้อพิกให้ดูสัก3ภาพนะครับ ที่เหลือก็จะไปที่ Photoshop มาลองหัดใช้โปรแกรมกันนะครับ จะได้มีภาพสวยๆกันเยอะๆพบกันตอนหน้าครับ